โอเคครับทุกคนครับวิดีโอนี้เรามาอยู่กับ map ใหม่แล้วกันนะท่านผู้ชมครับ map นี้ก็จะเป็น map เล็กๆเนาะท่านผู้ชมก็ มีลุงตะลุงคนนี้อยู่ <laughs> เฮ้ย ลุงมึงมาทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมซูมลุงให้ดูอะ ลุงมาทำอะไรวะเนี่ยลุงโอ้โห โคตรดีอะไปสตาร์ทเข้าเกมไปลุงจะตามเราไปทุกที่นะครับผม ก็มาถึงก็ให้แต่งตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ เสือเดี๋ยวแต่งเสือก่อนแต่งเสื้อนะครับผมก็มันมี mod เสื้อด้วยนะท่านผู้ชมเฮ้ยมีคูโบต้าด้วยเหรอเมื่อกี้ไหนวะเมื่อกี้เห็นแบบ ไหนวะคูโบต้าอยู่ไหนวะ ไหนอะคูโบต้าไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีหมูเลย ไหนอะคูโบต้าอยู่ไหนอะ เมื่อกี้เห็นคูโบต้าไหมครับอ๋อนี่ไงอ๋อนี่เหรอ ยูนิฟอร์มของคูโบต้านะครับที่ของครับโอเควันนี้เราจะเป็นคูโบต้านะรองเท้า safety ให้เรียบร้อยกด confirm เข้าไปนะครับผม อย่าลืมที่จะเพิ่มตังค์ด้วยนะครับผมนี่20 ล้านรวยชัด สวัสดีครับกดเข้าเกมมาก็จะเจอรถไถพังๆนะครับรถเกี่ยวพังๆนะครับที่ยงครับ ก็จะมีลงไฟฟ้าด้วยนะแบบนี้ก็เป็นแบบเล็กๆไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่าวิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชม กด ESC ขึ้นมาโอ้โหนี่เล็กจัดเลยนะเห็นไหม กดเข้า map ใหม่เราต้องกด save ก่อนนะท่านผู้ชม กดเข้า map ใหม่ต้องกด save ด้วย มันมีบ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราว่าไปดูอู้สวยนะ แต่มันมัวไปหน่อยไม่โทษทีละกันนะ มีฟาร์มผึ้งตรงนี้ด้วยเหรอ ผมจะโดนผึ้งต่อยไหมเนี่ย โอ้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  โดนผึ้งต่อย มีฟาร์มผึ้งด้วยนะครับ ไหนดูดิว่ามีตรงไหนที่แบบว่าทำถนนได้บ้างอ๋อนี่ไงมีรถไถเราด้วย อ๋อ รถไถเราด้วยนะครับเอ้ยตรงนี้ก็มีฟาร์มผึ้งว่ะ โอ้ผึ้งบินเต็มเลยท่านผู้ชมดูดิมันไม่ต่อยเหรอวะ มันไม่ กัดเอาเหรอวะฮะผึ้งกัด ผึ้งกัดก็มา มีพื้นที่สร้างบ้านตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าสร้างไม่ได้หรอกเป็น prop เฉยๆแต่ว่า map นั้นน่ะสร้างได้นะครับ map ป่าของแท้จะสร้างได้นะครับผม อ๋อนี่ก็จะเป็นถนนนะครับ วิดีโอนี้ผมก็จะมาท่านผู้ชมเปิดตัว map ใหม่แล้วก็จะพาไปไถนาเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมีบ้านสองหลังว่ะ เดี๋ยวจะพาไปไถนานะครับท่านผู้ชมครับโอเคกดตัว P ขึ้นมาครับเพราะว่าเปิดตัว map ใหม่เราต้องไปไถนาเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละ วันนี้จะเลือกเป็น คูโบต้าแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเอาเป็นตู้แอร์หรือเปล่า เอาเป็นคันเล็กแล้วกัน สามารถเปลี่ยนล้อได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผานหลังวันนี้ผม เอาผานหน้าไปด้วยตอนแรกว่าจะไม่เอาเอาดีกว่า ผมติ๊กมอดมาทุกคันเลยอ่ะในเกม ในทั้งหมดที่มีอ่ะ อ๋อมันน่าจะอยู่ตรงนี้ คูโบต้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีผานหลังด้วย โอเควันนี้ก็คือ เอาเป็นผานสี่ลองผานสี่ดูไหมลองผานสี่ดูก็ได้มา เอ้ยเราลองผานตัวนี้ดูไหมมา ผมไม่เคยลองเลยผมว่าผานไอ้นั้นมันสวยดีอะผมก็เลยลองแต่ผานนั้นเลย เดี๋ยวเรา ตั้งค่านะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ เราได้สตาร์ทเองเนาะ เอ้าผมโอ้โหผมชอบมาหาแล้วมันหาไม่เจอว่ะ ก็คือถ้าเราซื้อมันจะมาโผล่ตรงไหนวะไหนดูดิ อ๋ออุ๊ย ตรงไหนวะ ร้านค้าอ๋อนี่ไงร้านค้าอ๋อร้านค้ามี2ที่เหรอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปไถนานะครับ เอามาซูมแล้วนี่หว่า วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปไถนาแล้วกันนะครับผม คือวันนี้เรายังไม่สำรวจพื้นที่เลยว่ามีอะไรบ้าง อันนั้นคือที่อะไรอ่ะ เข้าไปดูหน่อยดิ อ๋อที่ซ่อมเหรอ อ๋อที่ซ่อมตรงนี้คือที่ซ่อมนะครับ อันนี้เป็นที่ซ่อมนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีเหล็กกองตรงนี้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตบินดูหน่อยดิว่าแมปนี้มันมีอะไรบ้างวะ เป็นแมปไม่ใหญ่นะท่านผู้ชม โอ้โหตรงนี้ก็โอ้โหโอ้โหอ๋อลุงอ๋อนี่ไงหน้าปกตรงนี้ไงใช่ไหมนี่ไงลุงเจอลุงแล้วนี่ไง อ๋อหน้าปกนี่หน้าปกจะอยู่ในตรงนี้โอเคเห็นวัวด้วยโอ้โหหน้าปกจะอยู่ในตรงนี้เนาะ อันนี้คือหน้าปกของเกมนะครับผม หญ้ามีอะไรบ้างไหนดูหญ้าหน่อยดิ หญ้าธรรมดาไม่มีอะไรมากไป มีหนองน้ำให้ด้วยนะครับผมแม่ โอ้มีตรงนี้ที่แบบว่าวิ่งในน้ำ ก็ดีนะ แมปเล็กครับท่านผู้ชมผมพามาดูเฉยๆมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ ดูดิเขายังทำไม่เสร็จเลยนะดูดิ แมปเล็กๆนะครับพามาดูเฉยๆก็เดี๋ยวพาไป เอา grader ไหมเอา grader มาทำทางไหม หรือว่าไปไถนาดีครับไปไถนาดีกว่าเนาะ ไปไถนาดีกว่า ไถแปลงไหนดีวะ เดี๋ยวไปไถนาดีกว่าไปไถกับลุงดีกว่าไปไถกับลุงดีกว่าเว้ย สวัสดีครับลุงนี่ไง ลุงตัวเปิดเกมอ่ะ สวัสดีครับลุงอุ้ยทำไมมันเลี้ยวแปลกๆวะเนี่ย สวัสดีครับลุง โอ้นู่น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 โอ้ มี โอ้มีแปลงนาตรงนี้แปลงใหญ่นะครับท่านผู้ชมโอ้ เฮ้ยมันไถไม่ได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย อ๋อมันไถไม่ได้มันซื้อที่ไม่ได้มันซื้อที่ไม่ได้เฮ้ยซื้อได้นี่หว่า โอ้ยมาจะไถได้ยันนี่เลยเหรอ มันไปต่อได้อีกเหรอไหนลองไปดูดิ โอ้ไปไม่ได้แล้วโอ้โหดู เขายังทำไม่เสร็จนะครับ ฮะ เฮ้ยมาได้นี่หว่าดูดิ มาได้นะ โอ้โหแต่ โอ้โหแต่มันรกมากเลยอ่ะ มาได้นะมาต่อได้อีกนะ โอ้โหดูดิ มาต่อได้นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันไม่สวยแล้วอ่ะ ไปไถนาดีกว่าไปไถกับลุงดีกว่านู่นไถแปลงนู่นดีกว่าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้ทำนาก่อนนะตัดเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนไปใกล้ๆก่อน ไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้ๆอันนี้บ้านลุงหรือเปล่าครับเนี่ยลุง ลุงเลี้ยงแกะหรือเปล่าครับเนี่ยลุง โอ้โห ลุงเลี้ยงแกะชิวเลยว่ะลุงมึงไปทุกแมปเลยนะลุงเนาะโอ้ ดีไว้ดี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 ลุงเนี่ยเดี๋ยวมาไถนาเลยสวัสดีครับลุงอันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้ที่อะไรวะ น้องวัวน้องวัว น้องวัวปลอมทั้งนั้นเลยนะผม <laughs> มีกองฟางตรงนี้ด้วย เฮ้ยปีนได้ด้วยโอ้โห มันมีอะไรข้างในโอ้โหไม่มีอะไรเลยไปไปไปลุง ผมขออนุญาตไถนาให้ลุงนะ เดี๋ยวขออนุญาตไถนาให้ลุงนะครับผม เอาเว้ย โอเค โอ้โหดูปุ่มอะไรจะเยอะชิบหายเดี๋ยวไปไถนาให้ลุงก่อนท่านผู้ชม รอยใครมาตัดต่อตรงนี้วะเนี่ยโอเคผมซื้อที่แล้ว เอาเฮ้ยมึงผ่านไม่วางแล้ววางดิ โอ้โห เหมือนกับว่าไอ้มันต่ำเกินไปอ่ะท่านผู้ชม มันปรับไม่ได้เลยเหรอ โอ้โหมันลงเยอะเกินไปอ่ะเนาะ เนี่ยมันต้องลงประมาณเนี่ยมันลงเยอะเกินอ่ะ มันก็เลยแบบว่าดูเป็นสูงไปเลยอ่ะ ดูแบบมันสูงไปเลยอ่ะเนาะ โอเคเปิดตัวแม่ใหม่ครับ เปิดตัว แค่นั้นแหละนะครับเปิดตัวแมปใหม่เรียบร้อย เอาละมาเดี๋ยวไถนาให้ลุงก่อน เดี๋ยวลุงงอนเดี๋ยวลุงงอน มันดูแปลกๆเนาะดูดิท่านผู้ชม เดี๋ยวเกรดเดอร์มาไถแม่งเลยเดี๋ยว ผมเอาเกรดเดอร์มาลุมแม่งเลย เอาไหมเอาเกรดเดอร์ไหมท่านผู้ชมเอาไหม อยากเอาอยากดูเกรดเดอร์คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ลองอันนี้ดูดิ เนี่ยผมเพิ่งเคยใช้นะผ่านในตัวเนี้ย ตั้งแต่เล่นมาผมเพิ่งเคยใช้นะ ฐาน4นะครับผม ทำไมนาลุงมันแปลงเล็กอย่างเงี้ยลุงเอ้ยทำลุง สีส้มๆนั่นคืออะไรวะเนี่ย ไปดูไหม ไปดูไหม ส้มๆนั่นคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นที่ปิดทาง โอเคโอเคโอเค โอเค เฮ้ยมันหลุมอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย นี่ครับขออนุญาตเหยียบเลยแล้วกันนะผม โอเคขออนุญาตไถนาให้ลุงนะ ลุงจ้างเราเท่าไหร่วะเนี่ย จ้างไม่แพงผมไม่ทำนะลุงนะ โอ้โห โอเคคุณดูเดี๋ยวผมปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะรู้สึกว่า จะหิวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็เปิด ตัวแผนที่ใหม่เนาะท่านผู้ชมแต่ถามว่าผมจะมาเล่นไหมก็ไม่ได้เล่นอ่ะนอกจากว่าเอาเกรดเดอร์มาลองเกรดอ่ะ นะครับผมก็ มาเปิดตัวขำๆครับวันนี้นะ เปิดตัวขำๆเปิดตัวขำๆนะครับ พามาดูเฉยๆผมนึกว่ามันจะน่าสนใจมากกว่านี้แต่มันก็ ผมมองว่ามัน เหมือนเดิมอ่ะนะครับผมก็ยังเป็นไฟล์22นะครับ พวกยงพวกจ้าอะไรก็เหมือนเดิมนะครับก็มีแต่ลุงนี่แหละนะที่อยู่กับผมได้นะ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ